Cerave cream หรือโลชั่นต่างกันยังไงนะคะ วันนี้มาบอกให้ดูแล้วก็จะมาทดลองเนื้อให้ดูด้วยค่ะ เริ่มจากแบบครีมก่อนนะกระปุกใหญ่มากปาดไปตรงนี้ แบบโลชั่นนะคะ ดูเนื้อชัดๆ ก็คืออันนี้มันจะมีความเข้มข้นนิดนึง และอันนี้มันก็จะมีความใสๆหน่อยๆนะคะอ่ะเดี๋ยวปาดให้ดูนี่นะ เห็นไหม อันนี้มันก็จะมีความเป็นครีมนิดนึงนะคะ ซึ่งณัฐลองใช้ทั้งสองอย่างแล้วก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นคนหน้ามันมากนะคะ และทาสิ่งนี้กับทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ น้องทาได้ทั้งตัวทั้งหน้า แล้วรู้สึกว่าเนื้อโลชั่นนะคะ มันเหมาะกับการทาตัวมากๆเลย เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นได้ดี แล้วมันก็มีความลื่นๆอะแต่ว่ามันจะมีความมีอะไรทิ้งอยู่บนผิว มีความแบบลื่นๆเมือกๆอยู่ ชอบเนื้อครีมมากกว่าค่ะ เพราะว่าให้ความรู้สึกแบบ matte มากกว่า ให้ความชุ่มชื้นดีเหมือนกันทั้งคู่ แต่เนื้อโลชั่นเนี่ยมันจะมีความหนึบๆนิดนึง มันไม่ได้หนึบแบบเหนียวนะ แต่ว่ามันหนึบแบบแห้งสบายอะบอกไม่ถูกเลย เนื้อโลชั่นก็จะไว้ทาตัว แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยเอาไว้ทาหน้านะคะ เนี่ยดูตรงฝั่งเนื้อโลชั่นมันจะเป็นความแบบเห็นปะมันจะเป็นความเลื่อมๆนะทุกคน แต่ว่าเนื้อครีมเนี่ยมันมันไม่เห็นแล้วนะคะ แต่ก็จะมีความแบบลื่นๆนิดนึง เพราะว่าทาเยอะไปนิดนึงนะเมื่อกี้ ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ซึ่งไม่มีกลิ่นเนี่ยดีมากๆสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ไวต่อน้ำหอมติดสเตียรอยด์หรืออะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยทุกคน เป็นส่งเป็นสิวหรือว่าทายารักษาสิวอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้มากๆเลยนะคะ ไม่ให้หน้าเนี่ยมันแห้งจนเกินไป ไม่อุดตันรูขุมขนด้วยนะคะ